ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดสำหรับนโยบายของนายโดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ เพราะนโยบายที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นอเมริกาต้องมาก่อน รวมถึงมาตรการทางภาษีที่เชื่อมโยงกับความดุดันของสงครามการค้าสร้างความหวาดหวั่นไปทั้งโลก จากรายงาน World Economic Outlook ฉบับเดือนตุลาคม 2567 ของ IMF ประเมินว่าความไม่แน่นอนจากการดำเนินนโยบายกีดกันทางการค้าที่ยกระดับ นอกจากจะเป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศแล้ว ยังจะส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาเร่งตัว และสร้างความผันผวนต่อตลาดการเงิน ซึ่งต่างเป็นปัจจัยลบที่กดดัน GDP ของประเทศต่างๆ รวมถึงสหรัฐด้วยเช่นกัน ดังนั้นภาคเอกชนไทยจะต้องวางแผนรับมือ พร้อมกับสร้างแต้มต่อให้กับธุรกิจภายใต้นโยบาย ของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นี้อย่างไร สำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ถามรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศในประเด็นดังกล่าว โดยรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานกล่าวว่าภาคเอกชนไทยมีความใกล้ชิดกับภาคเอกชนของสหรัฐ ซึ่งเชื่อมโยงกับพรรครีพับลิกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเร่งดำเนินการก็คือการผลักดันให้กลุ่มหรือคณะหรือตัวแทนเข้าไปผลักดันในเรื่องต่างๆมากขึ้น
จริงๆภาคเอกชนอาจจะมีความได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าภาคเอกชนของสหรัฐกับภาคเอกชนของไทยโดยเฉพาะคณะนะครับหรือกลุ่มหรือสมาคมภาคเอกชนของสหรัฐที่ทำงานร่วมกับภาคเอกชนของไทยในรัฐสภาสหรัฐนะครับในกลุ่มของสหรัฐไทยสหรัฐอาเซียนก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพรรครีพับลิกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยเจรจากันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้แทนการค้านะครับกลุ่มผู้แทนของอาเซียนแล้วก็กลุ่มผู้แทนของไทยนะครับแต่ว่าภาคเอกชนคงจะต้องผลักดันให้กลุ่มตัวแทนของภาคเอกชนไทยในสหรัฐโดยเฉพาะในรัฐสภาสหรัฐนะครับเข้าไปเจรจาเข้าไปเปิดทางเพื่อเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่มากขึ้นนะครับมีข้อตกลงหลายอย่างที่ขณะนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ในเรื่องการค้านะครับบัญชีรายชื่อสินค้าบางอย่างที่อาจจะโดนนะครับกำแพงภาษีมากขึ้นนะครับแล้วก็สถานภาพพิเศษของไทยที่มีอยู่แล้วก็คงต้องมีการกระชับและมีการปรับแล้วก็ผลักดันให้ภาคเอกชนเข้าไปพูดคุย
ขณะที่นายอนุสรณ์ธรรมใจ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุนและการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า ผลของนโยบายกีดกันทางการค้า และการตั้งกำแพงภาษีนำเข้าของสหรัฐทรัมป์ 2 จะทำให้โครงสร้างและพัฒนาการของระบบการค้าเสรีของโลกเปลี่ยนแปลงไป โลกาภิวัตน์จะไม่เหมือนเดิม และคาดว่าประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีน ก็จะตอบโต้ทางการค้า และมองว่าสงครามการค้ารอบนี้ จะมีประเทศที่ได้ประโยชน์ ประเทศที่เสียประโยชน์แตกต่างกันไปตามโครงสร้างการค้าและเศรษฐกิจของประเทศนั้น รวมทั้งยุทธศาสตร์และความสามารถในการตอบสนองต่อความท้าทายนี้ ดังนั้นไทยจำเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์เศรษฐกิจให้พึ่งพาตัวเองมากขึ้น เพิ่มสัดส่วนการผลิตโดยใช้ทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองมากขึ้น พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองมากขึ้น ระบบการค้าโลกจะเป็นเรื่องของการต่อรองและการตอบโต้กันไปมา มากกว่าการทำกฎระเบียบที่ตกลงกันไว้มาเป็นกรอบในการดำเนินการทางการค้าด้านธนาคารกรุงไทยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปี 2568 อย่างเผชิญความไม่แน่นอน ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงด้านต่ำต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจระยะข้างหน้า โดยเฉพาะสงครามการค้าที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้น ถือเป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศ ทั้งนี้การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยไปยังจีน รวมถึงการแย่งตลาดต่างประเทศ และการเข้ามาตีตลาดจากจีน ความไม่แน่นอนข้างต้น เป็นความเสี่ยงต่อการประเมิน GDP ไทย ซึ่งอาจต่ำกว่าคาด จากนี้ต่อไปจะต้องจับตานโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ นายโดนัลด์ ทรัมป์อย่างใกล้ชิด เพราะเชื่อแน่ว่าหลังจากที่เขาได้เข้าพิธีสาบานตนในตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม 2568 จะต้องมีเซอร์ไพรส์ให้ทั่วโลกต้องตะลึงอีกอย่างแน่นอน และที่สำคัญผลลัพธ์จากการที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายโดนัลด์ ทรัมป์เพื่อแสดงความยินดีที่ชนะเลือกตั้ง และได้ย้ำถึงความพร้อมของไทยที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐอย่างใกล้ชิด ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้ก็จะต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสหรัฐและไทยจะสนับสนุนร่วมมือกันอย่างไร เพราะสุดท้ายย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยนั่นเอง